โอ้นะลูก พี่ โอ้ยมันหลือเบิดยังมา Come on ครับ
เนี่ยของอะไรอะไร
สวัสดีครับ น้องเจฟฟี่จะมาสอนซ่อมนาฬิกานะครับนะ หนูจะมาสอนซ่อมนาฬิกาด้วยครับนะลูก
ปิดจ็อบแล้วจ้าปีใหม่ปิดจ็อบสองจ้า
<laughs> เอาว่างไว้บ่แม่นของเจ้าของ
เจฟฟี่
<laughs> มันสายป่วน เจฟฟี่ come on come on.